มะลิรู้สึกตื่นเต้นกับบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ มะลิมีห้องส่วนตัวที่ใหญ่ขึ้น และมีหน้าต่างบ้านใหญ่ที่มองเห็นสวนสวย แต่ความตื่นเต้นก็เริ่มจางหายไป เมื่อเธอต้องเริ่มทำการบ้านวิชาสังคม เรื่องการจัดการทรัพยากรในครัวเรือน มะลิพยายามหาหนังสือและสมุดมานั่งทำบนโต๊ะ แต่ก็ต้องเจอปัญหาทันที กล่องของเล่น ตุ๊กตา หนังสือเก่า และข้าวของเครื่องใช้ที่ยังไม่ได้จัดเข้าที่จากตอนย้ายบ้าน วางกองอยู่เต็มห้อง และบางส่วนก็เริ่มล้นออกมา มะลิหาดินสอ ยางลบ หรือแม้แต่สมุดการบ้านก็ไม่ค่อยเจอ ต้องรื้อขนกองของอยู่บ่อยครั้ง พ่อกับแม่บอกว่า ช่วงนี้ค่าไฟและค่าน้ำของบ้านหลังใหม่ สูงกว่าที่บ้านเก่ามาก และเตือนให้มะลิช่วยประหยัดไฟในห้อง เช่นการปิดไฟทุกครั้งที่ออกจากห้อง แต่บางครั้งมะลิก็ลืม เพราะต้องรีบไปหาของที่วางอยู่ห้องอื่น หรือต้องรีบไปช่วยพ่อแม่จัดบ้าน มะลิรู้สึกว่าพื้นที่ในห้องของเธอดูแคบลงมาก เพราะมีของที่ไม่ได้ใช้แล้ววางอยู่เต็มไปหมด ทำให้เธอไม่มีที่นั่งอ่านหนังสือสบายๆเหมือนที่วาดฝันไว้ และรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องนั่งทำงานท่ามกลางความยุ่งเหยิงนี้ มะลิรู้สึกว่าการจัดบ้านให้เป็นระเบียบ และการประหยัดทรัพยากร ไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยพ่อแม่ แต่เป็นปัญหาของเธอเองโดยตรง ที่ส่งผลกระทบต่อการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวัน